ตัวกูไง
เฮ้ยมีคนกับใช้กูมาไม่ต้องห่วงหรอก
ใครใช้มึงมา
คนใหญ่คนโต
ไม่จริงอ่ะกูไม่เชื่อ
มี
กูไม่เชื่อ กูให้มึงเข้าไม่ได้ คือจบว่าเข้าไม่ได้ปะ
มีคนใหญ่คนโต
ไม่ได้
มี
ไม่มีอ่ะ
จากการที่เดี๋ยว เอาเลยไม่ไหวแล้วเนี่ยทนไม่ไหวแล้ว
อ้าวแล้วพระองค์มาไปอยู่พระองค์ท่านได้ยังไงพี่ยะค่ะ
ก็ตอนนี้นะเจ้าเสือกเขาน่ะเป็นมิตรกับพวกเราแล้ว
เป็นไม่ได้ไงมันเป็นศัตรูอยู่นะพี่ยะพระองค์ท่าน
และที่สำคัญเจ้าเสือกน่ะ มียศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่โตกว่าเจ้าซะด้วย
อะไรไป ใจไปด้วยทำไมอ่ะ
เพราะเราน่ะจะให้เจ้าเสือกช่วยทำงานใหญ่เรื่องหนึ่ง
ทำงานอะไร
จึงต้องประทานยศให้
ก็ผมฉันก็ทำได้
ตอนนี้เจ้าเสือกน่ะอยู่ ในตำแหน่งพระพี่เมียเสือกเราแล้ว เป็นไงรู้แล้วถึงกับอึ้ง
อึ้งอ่ะแล้วผมใช้ไม่อยากเป็นด้วย
ไป ถ้าอย่างนั้นเชิญพระพี่เมียเสือกได้เลยนะ ไปเสือกให้เต็มที่เลย เนี่ยพระพี่เมียเสือก
ไว้ยังมีไม่ใช้ใช้ไปลอยแล้ว
ทานหมด
เอาถ่านหมด ไหวอ่ะ
สุริฉัน สุริฉันโว้ย สุริฉัน
เรียกหาใคร
มีใครไม่ทราบครับผมจะหาน้องผม
นี่ฟังนะไม่มีอีกแล้วคนที่ชื่อว่าสุริฉัน
สุริฉัน
มีแต่ฉันนี่แหละฉันธนา
เป็นหญิง
ก็ใช่เลยสิ
แต่งเป็นหญิงก็สวยแล้วเนี่ยเราอ่ะ
ไม่ต้องมาชมเลย
อย่าหลบหลี หนีพี่ไปทาง
เอาแล้ว
ไหน เต็ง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 กงแกงกงแกง มึงไม่ต้องตีแล้ว
มาทำไม
เอาหลายอย่างเลย
ทีเวลานั้นหนีเอาตัวรอดไปคนเดียวเลยนะไม่ห่วงฉันเลย
พี่ไปตามพวก
ไม่ต้องมาพูดเลย
นี่ พี่มีเรื่องจะมาบอก
มีเรื่องอะไร
องค์เราสิงห์หน้าบานเนี่ยใช้พี่เป็นพ่อสื่อบอกรักให้เองเนี่ยไปชอบเขาให้ได้
อ๋อ แล้วพี่ก็เชื่อเขา
ใช่
ยอมมาเกลี้ยกล่อมฉันให้ฉันยอมเป็นเมียไอ้นรสิงห์หน้าปานอย่างนั้นเหรอ
ใช่ ถั่วต้ม
ถูกต้อง
ถั่วต้ม
พี่ไม่รักฉันแล้วใช่ไหม
รักนะ
ถ้าพี่รักฉันพี่ก็ไปฆ่าไอ้นรสิงห์หน้าปานให้ได้สิ
แล้วถ้าเกิดฆ่ามันได้ล่ะ
ฉันจะยอมเมียพี่
ตกลง มึง อาบน้ำปะแป้งหอมๆรอพี่ไว้ พี่เข้ามาแป๊บเดียว
ได้เรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้
เราสิงหน้าปานวันนี้มึงอยู่เลย
เอาเฮ้ยบอกท่าน
ขอเดชะเจ้าค่ะหม่อมท่านไปพูดให้แล้ว
เฮ้ย
ขอบใจมากนะพระพี่เมีย
อย่าไปเชื่อมันพี่ยามันถือมีดมันจะมาฟันพระองค์ท่านพี่ยากูเห็นอยู่กับตา
มึงรู้ได้ไงกูเป็นทหารกูต้องถือมีดมึงก็สิเป็นองครักษ์ขาพระองค์ท่านมึงถือมีดไว้มึงจะฆ่าพระองค์หรือยังไงกันนะ
กูไม่เอาคลักกูต้องมีมีดไอ้บ้า
กูเป็นทหารปกป้องดูแลรักขาพระองค์ท่านมึงเป็นคนสนิทมึงถือมีดมึงจะ ฟันพระองค์ไง
ถ้ารู้มึงเล่นอย่างเงี้ยไม่น่าไปดัดฟัน ตลกมากเลยไงแกนี่แหละโอ้ทำแบบนี้เดี๋ยวมันโดนขึ้นมาทำไงเนี่ยฮะ
ไม่โดนหรอกพระเจ้าค่ะกระหม่อมท่านเป็นคนที่มือลงพอดีเป๊ะ
เอาเป็นว่าท่านน่ะไม่ได้ทำแบบนั้นใช่ไหมท่านพี่เมีย
ไม่ทำไม่มันใส่ร้ายกระหม่อมฉันพระเจ้าค่ะ
กระหม่อมฉันไม่ได้ใส่ร้ายกระหม่อมไม่ได้ใส่
ใส่ร้าย แกน่ะเงียบไปเลย
กระหม่อมฉันไม่ได้ใส่ร้าย
ยืนอยู่ตรงนี้แหละ
กระหม่อมฉันไม่ได้ใส่ร้ายกระหม่อมฉันใส่เสื้อกันหนาว
เอาฉัน
มึงไปเล่นคนเดียวไป แล้วพี่เมียพูดได้แล้วใช่ไหม
หนาว
พูดอะไรแล้วนี่กูจะบอกให้ถ้าเกิดกูจะฆ่าพวกกูฆ่าพวกไปนานแล้ว
อ๋อ
เนี่ย
นี่ตายแล้วนะตลกมากไงเนี่ยฮะ
พระองค์ท่านอย่าไปเชื่อมันเพี่ค่ะ
ผมต้องพูดให้แล้วผมจะพูดให้แล้ว
เชื่อหม่อมฉัน
พูดได้แล้วใช่ไหม
เชื่อไหม
โอ้โห
มันโกหกพี่พระองค์ท่านมันถือมีดอยู่
ไอ้ถือมีด
นั่นไง
พงจะฆ่าตัวตายเหรอ
เอาเถอะพูดได้แล้วใช่ไหมพระพี่เมีย
พูดให้แล้ว
ขอบใจมากแต่พระพี่เมียเนี่ยเสือกดีจริงๆเลย ขอบใจมากนะเดี๋ยวไปหาพี่ฉัน
เกลียดชื่อตัวกูเองแล้วเกิน
ผมจะรู้แล้วว่าสิ
อย่าอยู่เลย
ใช้ได้
พระองค์ท่านระวังพี่
ตายแล้ว
เฮ้ย
ผมฉันกำลังจะทิ้งดาบพอดี ผีผลัก
มันจะทำอะไรข้าพเจ้า
มัน มึงนี่ยิ่งอยู่นานมึงยิ่งรู้มากรู้ไหม มันยิ่งรู้มากว่าพระองค์มีสมบัติพระสถานเยอะมันจะฆ่าพระองค์เพื่อคุ้มสมบัติทั้งหมด
ดูท่ามันจะเตรียมจะแทงเต็มที่เลยน่ะ
ผมฉันนั้นดาบไม่อยู่กับตัวด้วยนี่อยู่นู่น
แล้วมันอยู่นู่นได้ไง
ผมฉันไม่รู้ผมฉันเห็นผีจะผลักผมฉันก็เลยปล่อยดาบก่อน
ไอ้คนเห็นผี
มึง ยอมคนจริงเอาเถอะเอาเป็นว่าไม่ต้องใส่ใจเรื่องนี้เพราะถึงยังไงคนอย่างเรานรสิงห์หน้าปานฟันแทงไม่เข้าอยู่แล้ว
ใช่
อยากลองวะ
เจนพอกับผมฟันแทงไม่เข้า
โอ้ย นี่ตลกมากยังไงนะ
อ๋อแต่ต้องท่องคาถาก่อนถึงจะฟันไม่เข้า
ต้องภาษาอะไร
ใช่
ฮะ
ต้องภาษาอะไร
เห็บปูเห็บปูจะขล้นคน
นี่คาถามึงฟันยังไม่เข้าเหรอ
ใช่
เออไม่เสียแรงที่ส่งให้
เอาเถอะ เอาเป็นว่า บอกสุริฉันเรียบร้อยแล้วบอกทุกเรื่องสุริฉันรู้ทุกอย่าง
เรียบร้อยแล้วไปเลย รู้ทุกอย่างเขาบอกรักจริง
เอาเป็นว่าเข้าไปคุยอ่ะอยู่แค่ว่าตกลงหรือไม่ตกลงแค่นั้น
ตกลงได้